ปัจจุบันระบบการศึกษาได้นำหลักสูตรวิทยาการคำนวณ ซึ่งเป็นวิชาที่มุ่งเน้นการเรียนการสอนให้เด็กสามารถคิดเชิงคำนวณ คิดเชิงวิเคราะห์ มีพื้นฐานความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และการรู้เท่าทันสื่อและข่าวสาร ในหลักสูตรวิทยาการคำนวณ มีรายวิชาย่อยที่สามารถเชื่อมโยงกระบวนการสอนอย่างเป็นระบบ โดยการเรียนรู้ Coding ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รู้จักการใช้เทคโนโลยี และสร้างนวัตกรรมโดยใช้องค์ความรู้ใหม่ๆ ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนากระบวนการคิดผ่านกิจกรรมหรือโจทย์ในแบบฝึกหัดต่างๆ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นฝึกฝนในการใช้หลักเหตุผลและตรรกะ อีกทั้งยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทางโครงการสื่อการสอนโปรแกรมมิ่งในโรงเรียน Coding at School Project ด้วยบอร์ดสมองกลฝังตัว KidBright ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโครงการและธนาคารมีแนวคิดในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้าน Coding โดยขยายผลจัดกิจกรรมให้กับโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านลำนางรอง โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง ห้า โรงเรียนบ้านแท่นทัพไทย และโรงเรียนบ้านน้อยหนองหว้า จากการศึกษาบริบทของโรงเรียนในพื้นที่ดังกล่าว ทางโครงการได้ออกแบบหัวข้อการอบรมและกิจกรรมการแข่งขัน เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนทั้ง สี่ แห่งดังนี้ หนึ่ง การอบรมทักษะการเรียนรู้ Coding พื้นฐานด้วย Coding Simulator สอง การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนชุดคำสั่งผ่านบอร์ด KidBright เพื่อการประยุกต์ใช้งาน สาม การจัดการประกวดแข่งขันประยุกต์ใช้บอร์ด KidBright ภายใต้ธีม Smart School เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้พื้นฐานในการเรียน Coding ผ่านกิจกรรมการแข่งขันการเขียนชุดคำสั่งผ่านบอร์ด KidBright เพื่อต่อยอดสู่การพัฒนาโครงงานต่างๆ ตามความสนใจของแต่ละโรงเรียน และสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตจริง
ธนาคารกรุงเทพนะครับก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา ก็ผ่านโครงการต่างๆนะครับโดยเฉพาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ธนาคารกรุงเทพนะครับได้ร่วมกับสวทชและ เน็กเทค นะครับในการจัดกิจกรรมนะครับอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ ให้ความรู้ทางด้าน coding นะครับให้กับโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเป็นทักษะความรู้ที่สำคัญและก็จำเป็นนะครับสำหรับเด็กยุคใหม่นะครับและการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับถือว่าจะได้รับความรู้ที่แบบ จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับจากทีมงานของ เน็กเทค นะครับที่จะมาให้ความรู้แล้วก็จะทำให้คุณครูและนักเรียนนะครับสามารถเอาไป เสริมสร้างทักษะในการไปปรับใช้นะครับกับชีวิตประจำวันได้อย่างมากครับ
สำหรับนโยบายในการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน coding นะครับเราก็ส่งเสริมให้ทุกห้องเรียนนะครับคุณครูได้สอดแทรกกิจกรรมแล้วก็เป็นวิชาหนึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนสอนของโรงเรียนครับซึ่งครูทุกท่านจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับต้องโดยการจัดให้ทุกคนได้มีโอกาสนะครับแล้วก็ได้เรียนนะครับในห้องเรียนแล้วก็ในห้องที่เป็นห้องพิเศษอย่างเช่นห้อง แอล ซี ที่ธนาคารกรุงเทพได้มอบให้กับเราครับ
อ๋อได้รับเยอะเลยค่ะก็อย่างแรกเลยก็เรื่องของ coding อะค่ะพอดีทางโรงเรียนเนี่ยด้วยความเป็นโรงเรียนขนาดเล็กอะค่ะการเข้าถึงเรื่อง coding programming ต่างๆเนี่ยของเด็กน้อยอาจจะเข้าถึงยากก็เลยว่ารู้สึกว่าโชคดีที่วันเนี้ยโครงการของ ของที่มีในวันนี้ค่ะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้มีความรู้ทางด้านนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการเขียนโปรแกรม coding
มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่นักเรียนที่อยู่ชายขอบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้พบ เพราะฉะนั้นในการต่อยอดเนี่ยก็คือจะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆอาจจะเอาโมเดลที่สร้างในวันนี้ไปให้เด็กได้ดูแล้วก็ค่อยให้เด็ก พัฒนาต่อยอดคิดที่เริ่มต่อยอดในการทำโครงงานตัวอื่นๆตัวชิ้นงานอื่นๆ และก็ในการทำในครั้งนี้เด็กจะได้ มีความตื่นเต้น ในการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ต่อไปครับ
สิ่งที่จะเอาไปต่อยอดนะครับ ก็ จะนำไปใช้กับ การคิดโครงงานต่างๆนะครับ แล้วก็นำไปใช้สอนเด็กในการเขียนโค้ด ใน KidBright นะครับ เพื่อให้เด็กเรียนรู้การทำงานนะครับ อย่างเป็นขั้นตอนครับ
คือเพื่อนๆน่ารักค่ะ แล้วก็ผู้ที่สอน ให้เข้าใจค่ะ แล้วก็สอนอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่หนูไม่รู้ค่ะ อยากไปสอนน้องๆที่โรงเรียนต่อค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง coding และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทันสมัยมากขึ้นค่ะ
หนึ่งประทับใจคณะวิทยากรในการ ถ่ายทอดความรู้ สองสถานที่ก็เอื้ออำนวยต่อการอบรม สามก็คือธนาคารกรุงเทพผู้ อุปถัมภ์ในงบประมาณในเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในการอบรมครั้งนี้ทำให้เกิด กิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับก็อยากให้มีทุกๆปีแล้วก็มีบ่อยๆครั้งมากขึ้นตลอดไปครับ